เจ้าหน้าที่ตรวจยึดไส้กรอกจากจีนเตือนพบเห็นสินค้านี้ในประเทศไทยให้แจ้งเบาะแส เผยสาเหตุที่ออกมาเตือนรู้แล้วถึงกับขนลุก กลายเป็นความกังวลอย่างมากสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารประเภทชาบูหมาล่าหรือสุกี้สไตล์จีนเมื่อ เพราะเพจ Facebook ชุดปฏิบัติการทีมสุนัขดมกลิ่น BLD Quarantine and Inspection Canine Unit ได้โพสต์ภาพการตรวจยึดไส้กรอกจำนวนมากในห่อสีแดงที่ขนส่งมาจากประเทศจีนพร้อมระบุว่า หากพบเห็นสินค้าหน้าตาแบบนี้ที่ใดภายในประเทศไทยโปรดแจ้งเบาะแสเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยภาพดังกล่าวเป็นภาพเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 เวลา 21 นาฬิกา ซึ่งเป็นการปฏิบัติงานตรวจสอบการลักลอบเคลื่อนย้ายสัตว์ซากสัตว์ทั้งขาเข้าและขาออก บริเวณอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยสัมภาระเที่ยวบิน HU 7939 สายการบินไหหนานแอร์ไลน์จากต้นทางท่าอากาศยานนานาชาติเหมยหลาน เมืองไหโขประเทศจีน โดยปฏิบัติการทีมสุนัขดมกลิ่น BLD Quarantine and Inspection Canine Unit ตรวจพบไส้กรอกหมูจำนวน 100 แท่งน้ำหนัก 8.5 กิโลกรัม ราคาประมาณ 2,000 บาท โดยเจ้าหน้าที่เผยว่าประเทศต้นทางมีโรคระบาดจึงไม่อนุญาต ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์จากสัตว์มีความเสี่ยงในการนำโรคระบาดสัตว์ โรคระบาดสัตว์สู่คนที่อาจปนเปื้อนมา ให้มีการแพร่กระจายไปในที่ต่างๆ หากมีการนำขนส่งไปมาโดยไม่มีการตรวจสอบจากหน่วยงานรัฐบาลที่ควบคุมเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายซากสัตว์ ขณะที่ชาวเน็ตได้เข้ามาให้ข้อมูลว่าตามร้านอาหารประเภทหมาล่าสายพานในไทย มีไส้กรอกแบบนี้อยู่เพียบ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เตรียมติดตามขยายผลต่อไป